ประวัติความเป็นมา การนวดเท้าเพื่อสุขภาพ ศาสตร์ของการนวดเท้านั้น ประวัติศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า มีจุดเริ่มต้นมาจากประเทศจีน ตามที่พบบันทึกประมาณ 5,000 ปีจากปัจจุบัน ซึ่งอยู่ในยุคของจักรพรรดิหวงตี้ มีการบันทึกวิชาดูฝ่าเท้าอยู่ในหนังสือของวังต้องห้าม นอกจากนี้ยังมีบันทึกจากชาวอียิปต์เมื่อประมาณ 4,000 ปีจากปัจจุบันว่า พบภาพเขียนที่แสดงว่าชาวอียิปต์กำลังนวดฝ่าเท้าบนหลุมฝังศพของจักรพรรดิอัคบา และเมื่อประมาณ 2,000 ปีจากปัจจุบันในยุคราชวงศ์ฮั่น มีการค้นพบบันทึกเกี่ยวกับจุดบนฝ่าเท้าอยู่ในหนังสือลับฮัวท้อด้วย ต่อมาในปี ค.ศ. 1880 ปลายราชวงศ์แมนจู ประเทศมหาอำนาจเข้ายึดครองจีน ทำให้วิชาการต่างๆ ของจีนเริ่มหลั่งไหลไปสู่ต่างแดนอย่างมหาศาล ทำให้วิชาการนวดเท้าเกือบจะสูญหายไปด้วย หลังจากนั้นไม่นานได้มีพยาบาลสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์ ได้แต่งบทความคลายจุดบนฝ่าเท้าเป็นคนแรก และได้นำกลับมาเผยแพร่ ณ ประเทศจีน ซึ่งทำให้วิชาการนวดเท้าในจีนกลับมาเหมือนเดิม ต่อมาในปี ค.ศ. 1983 ได้มีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูก ซึ่งเป็นชาวอเมริกัน มีนามว่า ดร.วิลเลียมส์ ฟิชเจอรอง ได้สนใจการรักษาแบบที่เรียกว่า Zone Therapy ซึ่งเป็นการนวดกดไปบริเวณหนึ่ง แล้วส่งผลไปยังอีกบริเวณหนึ่งซึ่งอยู่ไกล และแต่งบทความคลายจุดฝ่าเท้าที่สร้างความน่าสนใจแก่วงการแพทย์ทั่วโลก จากที่กล่าวมานั้นจะเห็นได้ว่าศาสตร์ของการนวดเท้ามีจุดเริ่มต้นมาจากประเทศจีน แล้วเผยแพร่มาทางตะวันตก เมื่อจีนถูกประเทศมหาอำนาจครอบครอง วิชาการของจีนได้หลั่งไหลสู่ต่างแดน จนมีชาวตะวันตกได้นำไปเขียนเป็นตำราหรือบทความขึ้นมา แล้วเผยแพร่ไปในวงการแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสวิตเซอร์แลนด์ ทำให้จีนถึงกับต้องส่งหมอจีนไปศึกษาเรื่องรีเฟล็กซ์วิทยาที่สวิตเซอร์แลนด์ และปัจจุบันจีนเองกลับไม่พัฒนาด้านการนวดเท้า จนทำให้เรื่องนี้ค่อยๆ สูญหายไปจากประวัติศาสตร์จีน ขณะที่ประเทศต่างๆ ทั่วโลกมากกว่า 30 ประเทศดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับการนวดเท้าเพื่อสุขภาพของประเทศไทยนั้น ได้ประยุกต์มาจากจีนโดยคนไทย คืออาจารย์ยุพิน โตเอี่ยม ถือเป็นการนวดเท้าเพื่อสุขภาพแบบไทย ที่กระทรวงสาธารณสุข โดยสถาบันการแพทย์แผนไทย ได้นำมาใช้อบรมประชาชนทั่วไป เพื่อบรรเทาผลกระทบทางสังคมจากวิกฤตทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่ปี 2542 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีการขยายผลหลักสูตรอบรมการนวดเท้าเพื่อสุขภาพ ให้สามารถดำเนินการฝึกอบรมได้ด้วยศูนย์ฝึกอบรมแพทย์แผนไทยในส่วนภูมิภาค